ไม่ก็สี่คนนี้ไง แต่หนูบอกสวรรค์
เรามาชมการแต่งหน้านะคะของการแสดงชุดวาดท่าพระเอกตอนนี้งานเข้าแบบว่ารัวๆนะคะ
วาดท่าพระเอกเหรอ
เออวาดท่าพระเอก ที่เดิมค่ะวันนี้อีสานลำซิ่ง
ปากก็บอกจะบอกสวรรค์บอกสวรรค์บ้านเปล่า
ตอนนี้นะคะ บุงานะคะกำลังสกัดขอบครกของนางค่ะ
ครบ
แต่เมื่อกี้ตอนที่โชว์อ่ะ ฉันเห็นไม่ใช่หน้านี้นะ
อืม
แล้วฉันก็ถามหล่อนว่า ไม่แต่งเพิ่มเหรอหล่อนบอกไม่ไม่ไม่แต่ง
ใช่หน้านี้แหละ
ไม่เพิ่มเท่ากับ
เพิ่ม
ทั้งหมด
ก็นี่ไง ก็นี่ไง เรามาดูการเขียนอ่าการแต่งหน้าของน้องบูงากันนะคะ
แม่ลงลงไปอีกลึกๆ สูงเข้าไป
เป็นการสร้างรูปปากขึ้นมาใหม่เลย
ไม่เลย
เห็นไหมคะ กระจงกระจับ แล้วตรงอ่าตรงมุมปากกระดกขึ้น เป็นการยกกระดกริมฝีปาก
ทำบัตรยักษ์ออก
เห็นไหมล่ะหวีเป๊ะมาก มือต้องนิ่งนะคะ
นิ่งไหมคะ
เออ เห็นไหมล่ะ
เออใครอยู่ได้สิบบาทสิบบาทก็บอกสวรรค์ยังไม่จ่ายเราเลยนะ
แต่อันนี้คือหล่อนเขียนให้ริมฝีปากล่างหล่อนเล็กลงใช่ไหม
ใช่ งานไกลมันก็จะเล็กหน่อยไงคะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะฉีกเขียนให้มันอวบอิ่มนะเลยนะ <laughs> รู้แต่ก็อันฝั่งนู้นก็กำลังแบบตั้งใจมาก
อืมตั้งใจดูอ่ะ
ตั้งใจมาก อันนั้นก็ตั้งใจดูนะนะ
แม่อย่าไปทำร้ายน้อง ซูมเข้าไป ซูม ซูม ซูมเข้าไป
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอยากเป็นนางเอกไม่ได้อยากเป็นพระเอก
จะมีใครคนรู้ความรู้สึกข้างในของฉันบ้าง
แล้วแต่ว่าอุ้ยหล่อมากเงี้ย อยากเป็นนางเอก
แต่ถ้าชมว่าสวยมากคือยิ้มเลย
แล้วกาวอ่ะมีกาวไหมเนี่ยกาวติดขนตาไม่เห็นมีเลย
ปริ่มเลย นั่นไงกาว โอเค
ไม่ใช่
เอา
ต้อง glitter ค่ะแม่
อ่ะลง glitter ซะหน่อยสิ เออ จิกไปที่หัวตา อุ้ยเลิศมาก
แม่เครื่องสำอางเยอะกว่าผมยาวอีก
เออ ดูสิ อ่ะ เครื่องสำอางเยอะกว่ากูอีกอีดอก โอ้โห
นี่
สรุปงานงานวันทำบุญเลี้ยงพระได้ติปอยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
โอเค
แก้ข่าวแล้วแก้ข่าว
เออเออแก้ข่าวซะหน่อย นั่น โอ้โหพอลง glitter เท่านั้นแหละตาจึ้งเลยนะ
มัน หวานไหม
เออ มันจึ้งเลยนะกิตตรง glitter นั่น
เนาะ
นั่น
อย่าเขียนปากให้เหมือนวันทำบุญอะ
ต้องมีนี่ผู้กัน
มันเป็นการเพิ่มความแบบว่าโดดเด่นของดวงตาเห็นไหมล่ะ
ลุงเค
เออ
อันนี้ยังไม่ติดขนตานะคะ
ถ้าติดขนตายิ่งจะจึ้งกว่านี้ค่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
อ่านางลงสี สีเข้มทับลงไปแล้วนะคะ สีได้ใจมาก
สรุปตัดขอบปากไปเมื่อกี้ไม่เห็น
เออ
ตัดทำไมก่อน
ไม่แต่มันก็จะให้ดูเป็นรูปร่างไง
เนาะมันก็ได้เป็นรูปร่าง
เออ ใช่ เป๊ะมาก เออ เป๊ะมาก
คอนเทนต์แม่นี่ทุกวันเลยเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง แต่โดมก็มีคอนเทนต์ให้แม่ทุกวันเนาะทำไมวะ
เป็นการเขียนปากที่เป๊ะมาก ความเป็น professional อะเนาะ
เนาะ
นี่ขนาดไม่ค่อยเต้นได้แต่งหญิงนะ
อืมเราชอบดูไงพี่ดี
อืม
ดูนั่นดูนี่ดูไปเรื่อยใช่
นอกจากนี้บูหงาก็ยังรับแต่งรับจ้างแต่งหน้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อะไรนะ งานรับปริญญา
อืม
งานกีฬางานกีฬาสี ใช่ไหม
อืม อืม
รับที่เป็นจำนวนเยอะๆอ่ะเนาะ
อืม
เขาก็จะมีทีมงานของเขาใช่ไหมครับบูหงา
ใช่ค่ะ
อืม สามารถติดต่อบูหงามาได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
เออ ติดต่อผ่านคุณแม่ดีก็ได้นะคะ ช่องแม่ดีก็ได้ แล้วถ้าจะติดต่อกับบูหงาติดต่อได้ทางไหนคะ
แอปฟ้าก็ได้ค่ะ
แอปฟ้าชื่อว่า
พรพัฒน์นภัสมณี ภาษาอังกฤษ
พรพัฒนพัฒมณีภาษาอังกฤษ สะกดด้วยค่ะ
yeah P P R O N P A T เว้นวรรค P N P N A P A T
N A อ่า N A P A T
พรพัฒน์นพัฒน์ M A N E E
นอกจากรับจ้างแต่งหน้าแล้วนะคะ ก็ยังรับจ้างทำหัวโชว์ด้วยใช่ไหม่คะ
ใช หัวโชว์ชุดโชว์
หัวชงหัวโชว์อุปกรณ์การโชว์
ได้หมดเลย
อ c เซสซอรี่นะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ก็สามารถทำก็สามารถจ้างงานได้
ติดตามช่องต่อต่อได้ที่
อ่าตอนช่องต่อต่อที่ TikTok ที่
บุงาบูติก
อ่าบูหาบูทิงนี่คือภาษาอังกฤษเอาสิ
ภาษาอังกฤษเลย
อ่ะ อีกทีหนึ่ง
จำไม่ได้
บูทิกอ่ะ
จำไม่ได้ บุงาบูติกอะจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้อะ
เออ อ้าวเวรกรรมอ่ะไม่ปิดต่อทางนี้ก็ได้
อ่าทางพี่ดีก็ได้
เออ เออ
ง่ายๆ
อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปหากาวติดขนตาก่อนไปจุ๊บกระเทยแป๊บนึง
โอเค